สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ช่องน้องจินลำเพลิน Official ค่ะพี่น้อง ตอนนี้ปูนมาเทแล้วนะคะ เทปูนแล้วค่ะพี่น้อง เทปูน เทปูน เทพื้น
ถ้ามันไม่เห็นนะว่าไปอย่างเนาะนี่เพิ่งเห็นไหม
ปูนซีเมนต์พี่น้อง ประมาณจักมื้อมันแห้งจ้ะ เทจั่งซี้
แล้วก็แห้งจ้ะบ่ายๆมันก็แห้ง
มื้อนี้ก็แห้งบ่จ้ะ อ๋อ แต่ยังไม่แห้งดีเนาะ พอดีก็มันแดดเลย ช่วงบ่ายบ่ายก็กามพะนะพี่น้อง ช่วงบ่ายก็แห้งแล้วแต่ว่ามันยังบ่แห้งดีแห้งบ่สนิทก็อย่าฟ้าวเหยียบมัน ว่าได้กินฮอดน้ำอยู่ ปากไหมเป็นหนูไปกินน้ำก่อน โอ้
อ่า พี่น้อง เทปูนแล้วครับผม ไปเคลียร์ดินออกมาบ้านว่าเทปูนให้มันเสมอกัน ว่าดินมันสูงส่ำพื้น ดินมันสูงส่ำพื้น
มันเป็นแซ่บค่ะ มันม่วง ของไหว้เบิดเลยบ่
แม่น
ให้ได้อยู่ดีมีแรง เฮงๆรวยๆไปนำอีหล่า
เออ มันห่วงกินแห้ง
บรรยากาศหลังเสร็จพิธีนะคะ
โอ้ยเขาเอามือนี้ด้วยพอแตกแล้วมือนี้ เดี๋ยวมันเป็นยังไงเอา
เออ โอ๊ย นี่บรรยากาศ ตอนสายๆเสร็จพิธีแล้วค่ะ โอ้ยอยู่เทิงนี่เย็นดี ยามหนาวก็หนาวกว่าหมู่ ยามร้อนเทิงนี่เย็น หามุมหลายๆมุม หาหลายๆมุม มุมสูง มุมต่ำ มุมใกล้ มุมไกล มื้อแลงพ้อกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ พบกับเราทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ บ้านแคนเด้อค่ะ บ้านแคน ตำบลธาตุ อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์เด้อค่ะพี่น้องค่ะ มื้อแลงพ้อกันเจอกันค่ะ หนาวบ่บุอยู่ทางพู้น แต่ว่ามื้อคืนนี้อยู่อำเภอโนนคูณ ศรีสะเกษ บ่ บ่หนาวปานใดจ้ะ อากาศสบาย เย็นนิดนิด ไม่ถึงกับหนาวมาก แต่มื้อแลงอากาศจะเป็นยังไงไม่รู้ อ่ะเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะคะ ที่พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เขามารับชม เสียสละเวลาเขามารับชมคลิปแม่จินเด้อค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง คลิปนี้สวัสดีจ้า